สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาดูวิธีการเปลี่ยนชุดไกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด TIMNEY ครับผม โอเค ลุยกันเลย อย่างถ้าเวลาเราเปลี่ยนชุดไกนะครับ ก็ต้องถอดกิ๊บมือถอดออกเลย เวลาถอดออกมาก็ระวังเหมือนเดิมครับ สปริงกับ ตัว พิน นี่ครับ สปริง แล้วก็พิน ที่อยู่ในตัวปรับโหมด เคาะมันออกมาแยกมาก่อนเลย โอเคครับ กดลงนิดนึง ดึงตัวนี้ออก ครับผม แล้วก็ยิงคืนเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ แล้วก็ อันนี้ตีชิ้นบนก่อน ยกขึ้นนิดนึง หลุดแล้ว โอเคครับ ไม่ยากครับผม ก็ค่อยๆทำกันไป อย่างบางคนทำถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ ก็จะชิน ไม่ต้องกลัวมันพังครับผม แต่เวลาทำก็หาผ้ารองอะไรดีๆ เพราะว่ากันอะไหล่เวลามัน หล่นหายอะไรอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ แค่นี้เองเสร็จแล้ว ก็จับเจ้า TIMNEY นะครับ ใส่เข้าไปได้เลย โอเคครับ พอใส่เสร็จนะฮะ อย่าเพิ่งไป ทำอะไรมัน อย่าเพิ่งไปใส่ตัวนี้นะฮะ ก็ใส่ตัวปรับโหมดกลับเข้าไปก่อน เพราะบางทีถ้าเวลาเราล็อกไปแล้ว มันจะขยับไม่ได้ และขยับไม่ได้บางทีเราเผลอลืมใส่ตัวปรับโหมดเข้าไป เราต้องรื้อ2รอบ โอเค พอใส่ไปแล้วมันก็ไม่หลุดละ อันนี้ ตัวนี้ ใส่ด้านแหลมลงไปเลย แล้วก็กิ๊บมือ ด้านเดิม โอเค จึ๊บ อย่างที่เปิ้ลเคยแจ้งไปนะฮะ ก็คือเปิ้ลตัดสปริงออกข้อหนึ่ง เพื่อที่ว่าเวลาปรับโหมดเนี่ย มันจะช่วย หมุนได้เบาลง ครับผม เพื่อนๆลองทำกันดูครับ ค่อยๆตัดทีละข้อนะ ตัดแค่ข้อเดียว ข้อเดียว ตัดข้อเดียว โอเคครับ ตัดเยอะเดี๋ยวงานเข้า แล้วก็ใส่น็อตมันกลับเข้าไป ไม่ยากครับ ค่อยๆทำกันไป โอเค TIMNEY เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาพิน2ชิ้นใส่เข้าไปครับ ก็ดูรูให้ตรงนิดนึงครับ อ้าว ทะลุออยข้างเลย นาน จับทาง ขยับนิดนึง โอเคครับ ได้แล้ว ทีนี้ก็ปลดยิงมันออกนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับของชุด TIMNEY เนี่ยก็คือมันจะ ล็อกที่ตรง น็อตตัวหนอนเล็กๆ ตรงนี้ เราก็ใช้เครื่องมือของมันหกเหลี่ยมที่มันให้มาในซองในแพ็กเกจ หมุนให้แน่นแค่นั้นเองครับ ก็ดัน ตัวนี้หลบนิดนึง ดันหลบแล้วมันออกมา เห็นนะ ใช้เครื่องมือช่วยนิดนึง โอเค จริงๆใช้พวกไขควงปากแบนนะ แต่พอดีเปิ้ลไม่ได้เตรียมไว้ โอเคครับ พอใส่แล้วก็เรากดลงนิดนึงนะครับ เวลาช่วงกดลงก็เราก็ดูว่าระวังอย่าให้ตัวพิน2ชิ้นนี้หลุด โอเค ทีนี้เราก็หมุน ถ้าพิน2ชิ้นมันขยับเราก็จับให้มันดีๆครับ ค่อยๆหมุน โอเค ขันแค่ตึงมือก่อน โอเค แล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่ง โอเค ไอ้น็อตตัวหนอนเนี่ยก็คือทำหน้าที่ล็อก มันน็อตมันดันขึ้นตัว TIMNEY ก็จะสูงขึ้น แล้วมันจะทำหน้าที่ล็อกอีก2ชิ้นตัวนี้ ทีนี้ก็ขันแน่นได้เลยครับผม แล้วก็กลับไปขันที่ชิ้นแรก แค่หมุนให้แน่น หมุนให้ตึงมือพอนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เปลี่ยนชุดไกเสร็จแล้ว แค่นี้เอง แป๊บเดียวไม่ยากครับ นี่นะครับ แค่นี้ครับ ไม่ยาก สำหรับใครที่เปลี่ยนสปริง แล้ว เปลี่ยนสปริงหมายถึงว่าชุดไกเดิมแล้วเปลี่ยนสปริง แล้วมายิงพวกชุดที่เป็นไกแต่งเนี่ย จะรู้สึกถึงความแตกต่าง <laughs> เพราะว่ามันต่างกันจริงๆครับ คืออย่างพวกนี้คือมันแตะ ลั่น แตะลั่นอะไรประมาณนั้น ครับผม โอเคครับ อย่างชุด TIMNEY ชุดนี้นะครับ ก็ ถ้าลูกค้าสนใจก็คือชุดนี้เปิ้ลลดไป 1,000 บาทนะครับ ถือว่าเป็นตัวรีวิว เป็นของใหม่นะครับ ยังไม่เคยยิง ครับผม ก็สนใจก็แจ้งเข้ามาได้ครับ เปิ้ลลดราคาจากหน้าเว็บ 1,000 บาทครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วครับ สงสัยอะไรก็สอบถามได้ เดี๋ยวจะลองดูว่า ตัวนี้ ปรับง่ายขึ้นจริงไหม เนี่ยก็คือเปิ้ลตัดออกไปข้อหนึ่งเนี่ย มันก็จะปรับง่ายขึ้น แต่ใครอย่าไปตัดเยอะนะ ถ้าตัดเยอะบางทีข้อมันหายจน มันปรับอะไรไม่ได้ คือมันนั่นคือหลวมพังแล้ว ครับผม แค่นั้นเองครับ โอเค สงสัยอะไรก็สอบถามกันได้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม